พสกนิกรชาวเกาะสมุย ร่วมพิธีวันนวมินทรมหาราช เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ภายในอาคารกาญจนาภิเษก นายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย นายธีรยุทธจีนา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย นายธีรพันธ์ ชูดำ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพสกนิกรชาวเกาะสมุย ร่วมพิธีวันนวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 40 รูป นำโดยพระครูสิริทีปคุณากร เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย ร่วมสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นนายอำเภอเกาะสมุย ได้ถวายเครื่องไทยธรรม พร้อมทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร จากนั้นพระสงฆ์ได้สดับปกรณ์ภูสายโยง พระสงฆ์อนุโมทนาพร้อมด้วยถวายอดิเรก นายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและพสกนิกร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมวางพวงมาลาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ด้วยตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงทำเพื่อปวงพสกนิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ซึ่งพสกนิกรต่างประจักษ์ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา ที่พระองค์ได้ทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร จากโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวนกว่า 4,741 โครงการ ที่ก่อประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย